สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Happy Nich กันอีกนะคะ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานมากเลยไม่ได้มาอัปเดตคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ วันนี้ค่ะเราก็มีสั่ง เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ถาดใส่อาหารแมวอะค่ะ มาแล้วเราก็จะลองมาแกะให้เพื่อนๆดูกันนะคะ คือต้องบอกก่อนเลยว่า หลังจากที่เราไม่ได้อัพคลิปมานานมากแล้ว เราก็แบบมีสมาชิกเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะคะ จริงๆแล้วนัทเนี่ยเลี้ยงเลี้ยงแมวทั้งหมดเนี่ยสามตัวก็เลยจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันนะคะ อย่างตัวแรกนะคะ ตัวนี้ค่ะ ชื่อกะปินะคะ กะปิเนี่ยเป็นพี่ใหญ่ที่สุดในบ้านเลยนะคะ นางก็จะแบบตัวเล็กที่สุด แล้วก็จะแบบมีนิสัยที่แบบหยิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตาแต่ตาเขาสวยนะ ตาเขาแบบสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยนะ น่ารักเชีย ตอนนี้เราก็พยายามแกะกล่องกันต่อไปนะคะ ซึ่งเราก็ได้มีความพยายามหนักมาก จนเราต้องแบบพักก่อนอะไรอย่างงี้ <laughs> งั้นเรามาดู เรามาดูแมวตัวที่สองของเรานี่ อันนี้คือพี่กะทินะคะ เป็นพี่รองนะคะ เขาจะแบบมีความชอบอ้อนมาก แล้วแบบมานั่งชอบมานั่งอย่างเงี้ยตลอดเลยนะคะ แล้วก็มีลักษณะพิเศษคือชอบเป็นแมวที่นอนแลบลิ้น เออไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงชอบนอนแลบลิ้นของแมวเพื่อนๆเนี่ยเป็นหรือเปล่านะคะ มาแชร์กันหน่อยนะคะ ดูตอนนี้เราก็แกะได้แล้ว นี่เราแกะได้แล้ว เรากำลังจะเปิดมาแล้วนะทุกคน แต่ทำไมกล่องมันยับขนาดนี้ เราก็จะมีผู้ช่วยอยู่หนึ่งตัว มาดมๆมาแบบ ตบกล่องเล่นชอบชอบ ปกติเราซื้ออ่าของเล่นแมวให้เนี่ยจะไม่เล่นนะ จะชอบมาเล่นอะไรแบบพวกถุงพลาสติก กล่อง ลังกระดาษอะไรพวกเนี้ย จะชอบมากเลยก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องซื้อของเล่นราคาแพงให้น้องๆเลยนะคะ นี่เราก็แกะออกมาแล้ว แตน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  มาดูสมาชิกตัวสุดท้ายของเรานะคะ นั่นก็คือบักตะลิ้วนั่นเอง ฉายาของเขาเนี่ยก็คือแบบชอบกัดชอบแทะปากกัดตีนถีบนะคะ แบบนางจะชอบแบบกัดมาก แล้วคือแบบ คือเป็นแมวเด็กที่ฟันแบบ ฟันกำลังเริ่มคมอ่ะ หมั่นเขี้ยวอ่ะ แล้วก็กัดกัดกัดจนพี่ที่ทำงานเนี่ยเขาเลือดออกเลยนะ แบบ ฟันน้องคมมากนะคะ น้องเป็นพันธุ์สก๊อตหูพับนะคะ ก็ซื้อมาละ ซื้อมาในราคาเบาๆ ไม่แพง เออ เป็นแมวที่พี่เขาเลี้ยงระบบปิดอะไรอย่างเงี้ยนะ น้องก็จะมีความน่ารักมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมตอนที่แกะกล่องก็จะมาเฝ้า คือเขาจะชอบสนใจอะไรพวกเนี้ยตลอดเลยนะคะ เรามาดูกัน ใกล้จะสำเร็จแล้ว เป็นอะไรที่แบบแกะ แกะยากอะ คือเราไม่ค่อยชำนาญการเท่าไหร่ <laughs> นี่ก็จะมีถาดรองหนึ่งชิ้นนะคะ ก็น่ารักตะมูตะมิมากเลย เป็นแบบสีขาวออกแนวมินิมอลอะไรอย่างงี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ถ้วยใส่อาหารเนาะ ก็จะเป็นสีขาวเหมือนกัน เป็นเซรามิก เออ สวยดี เก๋ๆไปนะคะ อ่า วางชิ้นที่หนึ่ง แล้วมาดูเราจะแกะชิ้นที่สองกัน ส่วนใหญ่แล้วแมว แมวที่บ้านนะคะ ก็ ก็จะมีแบบจานแมวอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าแบบเออ เราไปสไลด์สไลด์ดู เห็นแบบคลิปคนนั้นคนนี้เขาแบบ เอ้ย วางแบบเป็นถาดมินิมอลน่ารักอะไรเงี้ย เราก็จะอยาก อยากให้น้องๆได้ลองใช้เหมือนกัน คือจริงๆแมวเขาก็ไม่รู้หรอกเนาะ แต่ว่าเราเนี่ยชอบ <laughs> ค่ะ นี่เรียบร้อย แทนแทน ตาหลิวก็ท่าทางจะสนใจมากเลย คือมันดีอย่างข้อดีของมันก็คือมันจะสูงขึ้นมาหน่อยอะเนาะ เวลาน้องแมวก้มมาทานเนี่ย มากินอาหารมากินน้ำอย่างเงี้ย มันก็จะแบบ เออ ไม่ ไม่ต้องก้มโค้งลงมาเยอะเกินอะไรเงี้ย แล้วก็เราจะลองเทน้ำกับอาหารเม็ดลองดูนะคะ ก็จะมีแบบ ก็เอ๊ะ อุ๊ย สนใจ กะทิสนใจ อุ๊ย อะไรอ่ะ มาดมๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมาดมๆ แหม โอเค ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมยังไงไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ น่าจะมาทำคลิปอะไรไว้ติดตามคลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ